นิทานเรื่อง สองพี่น้องกับขนมชิ้นสุดท้าย ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบท มีครอบครัวเล็กๆที่แสนอบอุ่นอาศัยอยู่ มีพ่อแม่และลูกชายสองคนชื่อ นัทและนนท์ นัทเป็นพี่ชายที่ใจร้อนและมักจะทำอะไรโดยไม่คิดก่อน ส่วนนนท์เป็นน้องชายที่ใจเย็นและรอบคอบ วันหนึ่งแม่ได้รับโทรศัพท์จากคุณลุงกับคุณป้า ว่าวันหยุดนี้จะเอาผลไม้ที่สวนมาให้ นัทกับนนท์ดีใจมาก เพราะทุกครั้งที่คุณลุงกับคุณป้ามา จะมีของเล่นมาฝากเสมอ พอถึงวันหยุด แม่ตื่นแต่เช้ามาอบคุกกี้ถาดใหญ่ ซึ่งเป็นของโปรดของลูกชายทั้งสอง และทำอาหารมากมายรอคุณลุงกับคุณป้า โดยมีคุณพ่อคอยช่วยทำอาหาร ไม่นานคุณลุงกับคุณป้าก็มาถึง พร้อมกับผลไม้และของเล่นมากมาย นัทกับนนท์ตื่นเต้นกับของเล่นใหม่มากๆ ทั้งสองมัวแต่เล่นของเล่นกันจนลืมคุกกี้ของโปรด รู้ตัวอีกทีคุกกี้เหลือเพียงหนึ่งชิ้นสุดท้าย ทั้งสองจ้องมองคุกกี้ชิ้นนั้น และคิดเหมือนกันว่า ฉันต้องได้มัน ฉันเป็นพี่ ต้องได้กิน นัทพูดเสียงดังแล้วรีบเอื้อมมือไปหยิบคุกกี้ แต่ว่าเราแบ่งกันได้นะพี่ นนท์พูดด้วยน้ำเสียงใจเย็น แต่ไม่ทันที่เขาจะอธิบาย นัทกลับฉวยคุกกี้ไปก่อน นนท์พยายามคว้าไว้ ทำให้คุกกี้ตกลงพื้นและแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดูสิ ถ้านายไม่แย่ง ฉันก็คงได้กิน นัทโวยวายด้วยความโกรธ นนท์ถอนหายใจแล้วพูดว่า ก็เพราะพี่ไม่ฟังกันก่อนนะสิ ถ้าพี่ใจเย็นลงเราอาจแบ่งกันได้ตั้งแต่แรก คุกกี้ก็คงไม่ตกพื้น นัทมองดูเศษคุกกี้ที่ตกกระจัดกระจาย รู้สึกเสียใจที่ไม่คิดให้ดีก่อน จึงบอกกับนนท์ไปว่า ฉันน่าจะใจเย็นกว่านี้จริงๆนั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมา นัทก็พยายามควบคุมอารมณ์ และใช้สติในการแก้ปัญหาให้มากขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์ร้อน อาจทำให้ทุกอย่างแย่ลง ทางที่ดีควรใจเย็นและใช้สติคิดก่อนลงมือทำ